หัวเลียงเป็ดเลียงไก่อยู่เทิงเนาะเมียเรมาลกกะ น้องอยู่กับบ่ริเวณเสนาลเนาะวิธีช enfin, ีวิตยามสาที่ติดผู้เนาะหมู่บ้านชนพรมงมันนี่พามาเบ่งกระจอกลูกกาเนาะเกี่ยดําหน้าเลยโอ้แถวบ้านนี่ดำหน้าไว้ดีแถวนี้นี่ลูกกาเนาะแถวอื่นมันยังบ่ทั้นในโลกสัม ทางนี้ลกแล้วทางนี้หน้าเข้าเนาะหนามเต็มหมดเลยหนามเต็มขาดเดียบร้อยเนาะคือสีดำมัอนี่แหละเดี๋ยวเขาเบิ่งส่าบัน่นลกกะจักเป็นเขายัางพี่น้องเลยเขาแบบน่าจะเป็นเขาไก่หน่อยบหรือว่าเขาเขาแถวนี้เข,ขา่าปลูเขาไก่หน่อยได้เลย ไปดีโอ้แถวบ้านเจ้าดำนาไหวเลยเน,น,นาะดำนาไหวอันนีทางนี้เข่ายังนี่นโอ้ทางนี้่นปลูขขกเข่าเจ้าพี่น้นนองเพิ่นบ่บ่คอยปลูกเข่าเหนียวเนาะดำดำมาอนี้เลยบ่อะอ๋อรถกะไว้ซื่ออ๋อ ดำหน้าไหวดิพี่น่องแค่นี้นี่คนทำการลบกะพี่น้องมาตินกับเคยเห็ดหน้าแต้โดนแบบบวชดลเห็ดสิบกว่าปีแล้วหน้าเป็นตีนผู้เลยเนาะอากาศเย็นดี กะเนาะทางนี้ลกกะถิ่นหนองเขาเจ้าเนาะเป็นเขาเจ้าหัวซาบานเห็นอยู่เพื่อนมากเพิ่นมักปลูกเขาเจ้านะพี่น้องโอ้ยเนาะคิดหอดวิธีชีวิตบรนบาดเนี่ยถิ่น้องเอ้ยมีตามเสาเสาป่าเสาเขา <laughs> lúc Lốc lẹo mưa nị quá. Lốc lẹo mưa nị quá. Ủa lốc đi lên xin... nè. À, có nhà tham để cho sư nhận cả. giờ. Sao lạ đó. Oh, oh. Sao thì nó ơi vương, sao mụn vân. อ๋ออีสามีลูกแล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนเฮือนเจ้าอยู่นี่บ่แม่นบ่เฮือนนี่อ๋อฝัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่เทิงเนาะเมียมลกาวิถีชีวิตพี่น้องยามเช้าเนาะโอ้ยเนาะมีความสุขสุดแหละอยู่กับธรรมชาติแนวนี้นะเฮ็ดนา2คนบ่ มีผี่น้องน,ำน้ำเนาะโอ้มี่ผีหน้องมาซอยกันพี่น้องเลยลขึ้นแถวๆเลยต้องมาเนาะคลักแท้นะเจ้าแถวเนี่ยคอยลมากเลยคอยง่ามวิถีชีวิตแบบย่างกายไปกายมากเลยแบบเดียวเบิง่งกออนซ้อนนะบรรยากาศ งามงามันแบบติดกับผูกับผานอนอยู่ไหอยู่หน่ะโอ้โหจะเอาคนอยู่นี่เลยบ่อยู่บ้านปัวสางบอบ้าบ้านเกิดบจะอยู่อยู่ไซ่นั่นไงเขาอยู่เมืองหลงซานทั้งแหละโอ้อยู่หลวงซ่าโอ้มาเป็นไผ่อยู่นี่เนาะข้าศึกมาแล้วเนาะว่าไก่เนาะ Mặt này mượn lỏng sản, dù khen chứ không buồn hoặc cây phần Hồi đây là Lúc cao ở bên, lúc tê cao ở bên Ca <laughs> tài ở đây Ở thang này phần hệt mặt này nói Phần hệt mặt này nói Nó nhạt luôn coi Thái được cái cãy <laughs> เด็กน้อยต่าเลยเด็ดม <u il> ันไหนหน่อยนะแถวนี <t> ้เขาบวชจ้างดำหน้าป่ะทางนี้เขาบวชหับจ้างดำหน้าป่ะวันเท่าไรเฟินไหลวันแสนหนึ่งวันแสนหนึ่งกินข้าวน้ำเขาป่ะหรือว่ากินเองกินน้ำเขาอื มันละแสนพี่น้องโอ้มาหาขับจากน้ำหน้าบ่พอได้เงิน <laughs> พอได้เงินกินเข่าพี่น้องเลยทำอาชีพเสริมเนาะหอมพี่น้องหอมหอมเขา่ากะแต่พี่น้องเอ้ยทำเฉยๆกินเขา่ากินหนักเนาะทีชีวิตความสุขความใหญ่ อกให้สาวนเา็นโอ้ทุกอย่างลำบากแค่ไหนทำสิไใดเขาเมีดหนึ่งมันเมืนของง่ายเห็ดหน้าแต่ละปีนี่ได้ได้จักเปาเขาอบดชเห็ดค้ายหรือเปล่าเห็ดจินน้องเห็ดจินอยู่ในขอบครัว ตอนนี้แดดออกเริ่มหอนนะพี่น้องเริ่มหอนแนละ้วท่านหนัก็สิเป็นเฮืออ่อนเพิ่นเนาะเฮืออ่อนเพิ่นที่ว่าอาศัยอยู่แถวบ้านเนี่ยแหละ โอ้ววััคมเมนต์วัวตัวนี้ว่าจะไปโซ้อยู่แน่นะเจ้าพะม่านจะไปโซ้เนาะก็อ่ข้าเจ้าจัดหอรักเมืองกันนะเอาไปส้นจักเถื่ออะไรนี่ส้นได้ส้นจักเถื่อแหละไ่ได้ยังพรทัานในส้นจักเถื่อเออ coi chơi nhạc cả, yếng hoa, yếng hoa đó, à, hoa phần coi, phát thì đó, coi nhà coi nhạc ngựa gì, thôi này, xíu đi, chào bạn, không pha mộng nó, phần điện ngựa. ทางเพิ่นกับเลี่ยงเป็ดเหลียงไก่เนาะตามวิถีชีวิตเพิ่นทางนี้กส็สะมนนีน้องน้องป่าขักเอ้นี่คือน้องที่ชีวิตเพิ่นโอ้เหลียงไก่อยู่นี่เลยเหลียงไก่ตามนี่เลยไก,ก่กระดูกดำพี่เนาะปะเดี๋ยวเ้าย่างออกเมื่อก่อนทางนั้น สบายดีไอ้เดยอันนึงยางมาเบิ้งอันนั้นก็เลยยางเข้าวทั้งนี้เดยเดยก็เลยหยาถ่ายหุเด้วโอ้ยู่แบบนี้เลยเนาะคากดีวิธีชีวิทพี่นนองเรียงเป็ดเรียงไก่ทั้งหนาทั้งลังหวานโอ้ลูกสาววะนี่ยอยยยงเป็นไข่เพราะคือว่าจับยาเลยอโอ้สบายพี่เนอะ ซื้อยังครับรู้สักแบเมื่อไหร่แสงมันนี้โอ้จ้กปีแหละปีกับสี่เดือนโอ้ปีสี่เดือนแต่แพงเถอะดิทั้งเครื่องกับกระเหลี่ยงไก่โอ้สวนมาเกลียงวายครับทั้งนั้น่โอ้ พีน่น้องเดี๋ยวเขาเขาอานุญยหยาดอ้เป็นเป็นมาถ่ายหูบเบิ่งวิธีชีวิตเออเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่โอ้คักแท้ดมสมบูรณ์ขนาดพี่น้องน,นี่นกกังแกเนาะโอ้ไก่นี่ไก่กระดูกดำเลยนีน่ไก่ดูกดำพี่น้องเครื่องมันกระสือเลี้เงเลี้ยงนกเนาะน,นกกังแก มีสวนมะเกี่ยงโอ้ถือว่าครบสุดแล้วเพื่อนเนี่ยโบ๊ทโบ๊อยากเลยพี่น้องเลยนี่มะเกี่ยงนี่ปลูกเขาเลี้ยงปลาเนาะเห็ดไท่เห็ดหน้าที่ทีชีวิตเศร้าสวนพี่น้องเลยเศร้าหายเศร้าสวนโอ้โหโอ้หลายเลยโอ้ตัว hay nhìn liền kết kết nội thì nó nhìn ngua liền ngua năm nhìn ngua xuân nó xuân bạn thuyền thì phần xuân xuân, đấy này, ngua xuân. xuân kiểng phần nha mà là mặt hoạt nham mặc kiềng súp bà tình chỉ mặt thải vợ แถวเขตนี้บริเวณเขตนี้เป็นปูมาเกี่ยงร้ายเลยจะไปเลี้ยงวะครับ น็กหน่อยน้องชายเพื่อนเชีงัวไปไปเลี้ยงเนาะไปปล่อยกินพี่เนาะก่อนหน้อ้อออดีพี่น้องัวก็ไลโตดี có sám tô ngọa cả đây tầng ngọa xuân Anh à, này cả khư hượn phần nó hượn ải phần hượn ải phần Hmm. คักคักธรรมศาสตร์คักคักโอ๋น้องป้านี่เลี้ยงป้ายังเนี่ยนี่โอ้ป้านินเนาะป้านินบิดเอ่อสี่น้องเลยบ่ะโดยโดยโดยป้านินปลาธรรมศาสตร์โอ้คำว่าอายเฮ็ดแบบเป็นตูบนั่งนี่คักได้ มีททนนเดอาว่าชาวบ้านนักท่องเที่ยวคนมาไล่คนเห็นนี่คนมาหลินโลดนี่ทำเลดีโอ้ฝนหนังปลาเต็มหยับหยาบหยาบมีทางออกไหวทางนี่เดินเดินเดินกลับก่อนเด้นอดเด้อขอบใจขอบใจ ขอบใจหลายๆไปพี่น uh <laughs> ้องกลับก่อนบ่เด <c ười> ี๋ยวพี่น้องวันนี้กับบอติงกับพามาเบิ่งวิถีชีวิตย่ำเสาเนาะมาพาเบิ่งเผืนอาดำไห้ดำหน้าเนาะลูกกะโมโซนบ่หย่าเด้หย่าเด้บอติงมาพามาเบิ่ง เพื่อนดำหน้าเออวันลกกะเนะาะทวีตว่าชีมาเบิง่งผ้ามาเบิ่งมาสม้มแบบเพื่อนดำหน้านะก็เลยย่างเขามาในเฮือนชาวบ้านเพื่อนเนาะเพื่อนพามาส้มวิถีชีวิตเล็กๆน้อยๆเนาะวิถีชีวิตส้สนเผาหม่งเพื่อนเนาะเรียบง่ายเนาะใส่วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายเอาขอบใจทุกคนที่เขามาติดตามับสม้มบางว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะถึกใจหลายๆฐา,า,านเนาะก็ขอบอกขอบใจ ที่เป็นกำลังใจให้เนาะสวยเบิง่งสวยเบิง่งคิปบาติงโดยบวกขภามโฆษณาเด้อพี่น้องเพื่อเพื่อเห็ในบาติงมีรายลด้ยเนาะพอกังนีกี่นาพี่น,อน้องมื้อวัต้ี่ล0ไปก่อนสบายดี